สวัสดีครับพี่น้องสบายดีทุกคู่ทุกคนนะครับเนาะอันนี้ถือว่าจะเป็นคลิปแรก ของปี 2562 ก็ว่าได้ อันนี้ก็เลยขอต้องบอกว่า สวัสดีปีใหม่ทุกคู่ทุกคนนะครับบ่ว่าที่อยู่ใน ประเทศหรือว่าต่างประเทศก็แล้วแต่นะครับ เป็นจังได๋น้อครับปีที่ผ่านมา มีเงินค้ำกำแก้วหาได้แล้วใช้ดีบ่น้อ นะครับหาได้ใช้ได้ก็ต้องให้ไม่เก็บนำนะครับเก็บเป็นเอ็นอุ่นกันบ่ถ้าใครเป็นเก็บเป็นเอ็นอุ่นอยู่ก็ให้ช่วงให้เศร้าให้หายซะเด้อบัดนี้เด้อ ให้จนก็ให้รวยขึ้นนะบ่มีเงินก็ให้ได้มีบ่มีเมียก็ให้ได้มี <laughs> เมียผู้มีแล้วก็อย่าเปลี่ยนดูหลาย นะ เปลี่ยนพอดีพองามนะ เปลี่ยนงานใหญ่งานก็เปลี่ยนรถถ้าอยากเปลี่ยนนะครับถ้าอยู่แล้วมันบ่สำบายใจก็เปลี่ยนหม่องใหม่ซะ ถ้าอยู่นำกันมันบ่มีความสุขก็เลิกซะนั่นล่ะเนาะ ต้องไปคิดหยังหลายชีวิต เกิดมาชาติเดียวให้ มันสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้หลายๆนะครับเกิดมามันสิได้ร่ำได้รวยนำเพิ่นเนาะ เอามื้อนี้ก็จะมาเป็นซีรีส์นะเป็นซีรีส์ชีวิตต่างประเทศนะครับ ชีวิตต่างประเทศ ก็เลยต้องมาทักทายกันก่อนเพราะว่า ถือว่าจะเป็นคลิปแรกอาจจะบ่ได้ลงมาที่หนึ่ง ก็ยังถือว่า เป็นปีใหม่อยู่นั่นแหละอยู่ในเดือนมกราอยู่เนาะ บ่ทันได้ถึงวันที่15ก็สิบ่หลาดอกเนาะ ผู้ลางคนก็สิว่าปีใหม่ปีเก่าก็คือเก่านั่นล่ะเรียนแต่ภาษาซื่อล่ะมันก็แม่นอยู่ เป็นแต่ภาษาล่ะถ้าความคิดมันบ่เปลี่ยนน่ะ มันต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นำตัว ปีมันสิใหม่ปีมันสิเก่าเนี่ยมันก็คืออยู่ที่ความคิดของคนนั่นแหละนะครับเนาะ และทีนี้ก็มาเบิ่งเนาะมาเบิ่งว่า ชีวิตต่างประเทศนี่สิเป็นจังใดนะครับ ที่ดำเนินเรื่องเล่าไปจังใดนะ ก่อนอื่นก็ต้องมีย้อนอดีตมันปัจจุบันอนาคตก่อนนั่นแหละนะครับ เอาไปดูคลิปแรกกันเลยนะครับ อากาศมาเริ่มกันเลยนะครับเนาะบัดนี้เริ่มจากมือซ้ายเนาะ เพราะว่ามือนี้ก็ถือว่าเป็น คนลาวอพยพนะครับ อพยพจากลาวมาอยู่ไทย แล้วก็อพยพจากไทยเข้าอเมริกาในช่วงสมัย พุนละ 50-60 ปีที่แล้วพุนละ ในอดีตผ่านมาพุนละเนาะเมื่อนี้ก็เลยที่มานำเสนอเป็นลักษณะของซีรีส์นะครับ ชีวิตต่างประเทศนะ จากเส้นชีวิตเส้นชีวิตของเพิ่นนี่นะ ก็เป็นเส้นชีวิตที่ค่อนข้างจะต่อสู้ชีวิต นะผู้ใดที่มีเส้นชีวิตลักษณะ ฉีกอ้อมโค้งออกมา บ่ได้วกเขาเนินสุกนะ วิ่งออกมาลักษณะแบบนี้ เรียกว่ามันจะกินในที่เราลำบากเข้ามาหลายอยู่ ยิ่งตัดเข้ามาในตำแหน่งลาภลำบากหลายเท่าไหร่ ความลำบากของชีวิตนี่ บ่ต้องถามว่าลำบากบ่ มันมาโดยธรรมศาสตร์ของมันอยู่แล้ว แต่ต้นเส้นชีวิตเนี่ยเป็นเส้นชีวิต ลงมาจากเนินอารมณ์ เป็นชีวิตที่มีความทะเยอทะยานนะมีความทะเยอทะยานตั้งใจสูง มาอยู่ตรงนี้นะเนี่ย ก็จะมีเส้นนี้ วกออกมารับกันอีกทีนึงนะครับ ในตำแหน่งนี้แล้วก็จะมีเส้นวาสนาพึ่งตนเองขึ้นมานี่ หยุดในลานลำบากเลยทีนี้ วาสนาและชีวิตเจ้านี้ถูกกำหนดแล้วว่า ชีวิตเจ้านี่ลงมาเกิดเราต้องสู้เด้อต้องอดทนต้อง เหนื่อยต้องขยันต้องพึ่งลำแข้งข้อสามารถจะของเอาว่าซั่นว่า อันนี้ไปเบิ่งมือขวาประกอบกันก่อนบัดนี้มันสิมันคือกันบ่อันนี้มือขวาก็คือกันบัดนี้มือขวาหน้ามือขวาหน้า มือขวานี่ก็คือเส้นชีวิตใหญ่ๆเนาะบ่ต้องขีดมองเห็นอยู่แล้วแต่ว่าเส้นวาสนา เส้นวาสนาเพิ่นก็เกิดข้างเส้นชีวิตเหมือนเดิมมาหยุดอยู่นี้ ใต้เส้นสมอง มีวาสนาอุปถัมภ์ตัวนี้วิ่งเข้ามาค้ำ ตัวนี้อุปถัมภ์ให้หยัง ให้ในลักษณะของการทำงาน งานที่เฮ็ดอยู่ในอาคารสถานที่ บ่ต้องไปตากแดดตากลมตากฝนให้มัน ลำบากแบบนั้นเป็นอย่างจังหวะจังสันเพราะมันเกิดอยู่ในตำแหน่งเนินจันทร์ มันมีความสบายบางอย่างนั่นละเข้ามาในตัวนี้นะ แต่ว่า เกิดเมื่อมันเกิดขึ้นข้างเส้นชีวิตแสดงว่างานที่เฮ็ดเนี่ย มันก็บ่เป็นงานสบายละที่นี่ งานออกแรงงานใส่แรง นะเฮ็ดหยังล่ะครับ ไปอยู่อเมริกาที่เฮ็ดหยังคนสมัยก็จีเนาะอายุ ไปใหม่ๆความรู้อิหยังก็บ่มี มีอยู่ตัวเดียวนั่นแหล้ว เป็นเมดเป็นแม่บ้าน ทำความสะอาดตาม โรงพยาบาลแน่ตามบ้านเศรษฐีแน่นั่นแหละ อันนี้แหละคือสิ่งที่เพิ่นเฮ็ดนะครับ มือซ้ายมือขวาเนี่ยออกมากำหนดเหมือนกันว่า ชีวิตต้องสู้ต้องลุย ต้องอดทน แต่มือเนี่ยเป็นมือเต็มๆอยู่แล้วนะมือเต็มมือใหญ่มือหนามือมีพลังความตั้งใจอยู่แล้ว สวยเอาอยู่นะสวยเอาอยู่ ทีนี้มาย้อนอดีตในมือซ้ายเพิ่นจักหน่อยหนึ่ง เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นลำบากหรือมันเป็นจังใด ดูจากต้นเส้นของชีวิตแล้วมีลักษณะเส้นขาดขาด เส้นขาดขาดเส้นบ่สวยเส้นบ่สมบูรณ์แสดงว่าวัยเด็กลำบากเมื่อ บวกกับจุดนี้มันเป็นเกาะเห็นไหมเริ่มต้นถ้านับจากนี้ขึ้นไปนะ ก็คือ1 ปีของตัวนี้แหละ ตัวจากเส้นวาสนาส่วนของมือขึ้นไปเนี่ย1 ปี ลำบากมากก็อยู่ในช่วงนี้ไม่เกิน10 ปีนี่ตัวนี้ประมาณ10 ปีก็คือประมาณนี้ เมื่อเทียบกันกับ จุดนี้นะครับ จุด อันนี้ก็คือประมาณอยู่แถวนี้ก็คือ17ปี17ปี10ปีก็อยู่แถวนี้ เนี่ย10ปีก็อยู่แถวนี้ถอยขึ้นมานี่นะ มันเป็นเส้นขาดขาดซ้อนๆกันนะครับ ขาดซ้อนจังใดล่ะ อันนี้ก็คือเส้นหนึ่งนะเส้นหนึ่งเส้นนี้เป็นทั้งเส้นอุปถัมภ์นะเป็นทั้งเส้นคุ้มกันยาวลงมานะเส้นนี้นะ คนใจดีเป็นนี่สิล่ะพี่น้อง อันนี้นะคนใจดี มันห้อยข้างเส้นชีวิตยาวเลยเนี่ยมันตีความไปหลายอย่าง หนึ่งเจ้าของใจดีสองหมายความว่าคนที่จะซอยเหลือเนี่ย บ่ได้อยู่ในประเทศเจ้าของเกิดเอาง่ายๆคือต้องอยู่ทางไกล เห็นไหมมันอ้อมห่างจากเส้นชีวิตนี้ บ่มีผู้ใดซอยมีแต่ซอยแต่คนอื่น จังใดจังว่าซอยคนอื่น บวกกับหลายอย่างอยู่บวกกับหนึ่งละเส้นใจมือซ้ายมือขวา สี่เป็นลงซองสิ้นเปลืองสองเส้นสมองกับเส้น หัวใจห่างกันสองจุดแล้วสามจุดกับตัวนี้ จึงเป็นคนที่ค่อนข้างมีน้ำอกน้ำใจกับคนอื่นคนที่เขามาเกี่ยวข้องผูกพันเนี่ย มาบ่ได้จกบ่นั้นควักบ่นั้น เพิ่นใจดีอีหลี นะเพราะว่าผมก็รู้จักเพิ่นอยู่ <laughs> ก็เลยรู้ว่าเพิ่นใจดี ญาติสีพี่น้องเนี่ย มาบ่ได้นี่ กลับไปนี่เดี๋ยวถ้าโตเป่า <laughs> จก ใจเสื้อผ้าไผบ่มีแก้ให้ถอดให้ เครื่องประดับในมือ ถอดให้เห็นไหมเนี่ยคนใจดีอีหลีผู้นี้ นะ เนี่ยคือซีรีส์แรกซีเฮ็ดเป็นซีรีส์บ่ยาวเกินไปนะครับ ติดต้องตามต่อไปนะว่าตัวที่สองนี่จะไปเรื่องใดนะครับ
Okay. Yeah.